โอมชานติ วันนี้วันที่ 27 เดือนกุมภาพันธ์ ปี 2023 เราจะฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน พ่อได้มาที่จะรับใช้โลกอันไม่มีจำกัด แล้วทำนรกให้เป็นสวรรค์ พ่อเท่านั้นที่ทำงานรับใช้นี้ทุกๆวงจร คำถามของเมอร์ลีในวันนี้ ระบบใดของยุคบรรจบพบกันที่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง จากที่เหลือของวงจรเหล่านั้น ระบบใดของยุคบรรจบพบกันที่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงจากที่เหลือของวงจรเหล่านั้น คำตอบตลอดทั่วทั้งวงจร ลูกๆพูดนมัสเตกับพ่อ ในยุคบรรจบพบกัน พ่อกล่าวนมัสเตกับลูกๆ พ่อเดี๋ยวนี้นั้นอยู่ในงานรับใช้ของลูกๆที่รักที่หายไปนานเดี๋ยวนี้มาผ่านพบ และดังนั้นลูกๆนั้นเป็นซีเนียร์ของพ่อ พ่อได้มาหาลูกๆหลังจากวงจรที่จะทำความสะอาดโลกของขยะทั้งหมด แล้วก็เปลี่ยนนรกนั้นให้เป็นสวรรค์ ไม่มีใครอื่นใดสามารถไร้ตัวตนและไร้ความหยิ่งทะนงในหนทางเดียวกับพ่อ พ่อนั้น นวดเท้าของลูกๆที่เหนื่อยล้า บาบานั้นได้ให้ความเคารพและความรักอย่างมากมายกับลูกๆ บาบานั้น ให้ความรักกับลูกๆที่หายไปนาน สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก ให้ละเลิกสำนึกล่าง และเอาคนที่แก่กว่าลูกไว้ข้างหน้าลูก จงไร้ความหยิ่งทะนงเหมือนกับพ่อ จุดที่สองบุญนั้นเริ่มต้นที่บ้าน ก่อนอื่นทั้งหมดจงทำครอบครัวของลูกให้เป็นเหมือนกับดอกบัว ในขณะที่มีชีวิตอยู่ที่บ้าน จงลืมโลกเก่า จากสติปัญญาของลูก พรของบัพดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นเป็นผู้เพียรพยายามที่แท้จริง และซึมซับความพึงพอใจในรูปแบบของความสะอาด ในความสัมพันธ์ของลูก และก็คงอยู่อย่างเบาและมีความสุขตลอดเวลา 3 ขอให้ลูกนั้นเป็นผู้เพียรพยายามที่แท้จริง และซึมซับความพึงพอใจในรูปแบบของความสะอาด ในความสัมพันธ์ของลูก และคงอยู่อย่างเบาและมีความสุขตลอดเวลา ตลอดทั้งวันลูกนั้นมีความสัมพันธ์ ของดวงญาณที่หลากหลาย ตรวจสอบในสิ่งเหล่านั้นว่า มีเปอร์เซ็นต์ของความพึงพอใจเท่าไหร่ในตัวลูกและในดวงญาณอื่นๆในความสัมพันธ์กับลูกตลอดทั้งวัน สัญลักษณ์ของความพึงพอใจก็คือว่าตัวลูกเองจะอยู่อย่างเบาและมีความสุขในจิตใจของลูก และคนอื่นก็เช่นกันจะมีความสุข ความสะอาดในความสัมพันธ์ก็หมายความพึงพอใจ และนี่ก็คือผ่านความซื่อสัตย์และความสะอาดในความสัมพันธ์เหล่านั้น บาบาพูดว่าความสะอาดในความสัมพันธ์หมายความถึงการพึงพอใจ และนี่ก็คือผ่านความซื่อสัตย์และความสะอาดในความสัมพันธ์เหล่านั้น นี่แหละทำไมจึงกล่าวว่าเมื่อมีสัจจะดวงญาณไล่ลำ ผู้เพียรพยายามที่แท้จริงนั้นจะไล่ลำในความสุขได้ตลอดเวลา คติพจน์ในวันนี้ ผู้ที่ไม่มีความทุกข์ชนิดใดเกี่ยวกับสิ่งใดๆนั้นคือจักรพรรดิที่ไร้ความกังวลในแผ่นดินที่ปราศจากความทุกข์ 3ผู้ที่ไม่มีความทุกข์ชนิดใดเกี่ยวกับสิ่งใดคือจักรพรรดิที่ไร้ความกังวลในแผ่นดินที่ปราศจากความทุกข์อัจฉะโอมชานติ